ชาวบ้านกว่า สามพัน คน แห่นำโฉนดกว่า หนึ่งหมื่น แปลง เข้าทำพิธีเจิมโฉนดที่วัดเขาไม้แดงจังหวัดชลบุรี หลังก่อนหน้าคุณยายติดป้ายขายที่มรดกมีหลุมหลบภัยมาร่วม สามสิบ ปี แต่พอมาเจิมโฉนดกับหลวงพ่อสง่าเพียง สาม วัน ที่ใจกลางกรุงเทพมหานครไม่ถึงไร่ ขายได้ หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท รวมทั้งมีนักธุรกิจน้ำมันคูเวต ขายที่ต่างประเทศได้ทำให้ชาวบ้านที่เศรษฐกิจย่ำแย่ต่างอยากขายที่ดินพากันแห่เข้าเจิมโฉนดที่ดินแน่นวัดเขาไม้แดง เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดเขาไม้แดงตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พระครูวิสิฐธรรมโสภณ หรือหลวงพ่อสง่าติกขวีโร เจ้าอาวาสวัดเขาไม้แดง และเจ้าคณะตำบลบางพระเขตสอง ได้จัดทำพิธีปลุกเสกโฉนดที่ดินให้กับสาธุชนกว่า สามพัน คน ที่นำโฉนดที่ดินมาเข้าร่วมพิธีประมาณ สองพันสามร้อย ชุด กว่า หนึ่งหมื่น แปลง ตั้งแต่ช่วงเมื่อเย็นของวันที่ สามสิบ มิถุนายน ก็เริ่มมีประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดเริ่มทยอยเดินทางมาเพื่อหาที่พักใกล้เคียงกับวัดเขาไม้แดง จนทำให้ที่พักหลายแห่งเต็มไปหมด เพราะจะต้องเดินทางมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืด เพื่อมารอคิวลงทะเบียนจนแน่นวัด หวังเพื่อลงทะเบียนฝากโฉนดเข้าร่วมเจิมในพิธีตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาจึงปิดรับการลงทะเบียน ซึ่งพบว่ามีโฉนดที่ลงทะเบียนเข้าร่วมในพิธี สองพันสามร้อย กว่าชุด ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าแปลง ก่อนเริ่มทำพิธีในเวลา สิบหกนาฬิกาเก้านาที หลังจากทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝนได้เทลงมาเพื่อโปรยน้ำมนต์จากฟ้า หลวงพ่อสง่าพร้อมพระคู่สวดรวมห้ารูปได้เข้าทำพิธีปลุกเสกสวดมนต์ร่วมกันท่ามกลางที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ครึ้มฟ้า ครึ้มฝน ตั้งแต่เริ่มทำพิธี แต่ไม่มีฝนตกสักเม็ด โดยหลวงพ่อสง่านอกจากจะเจิมโฉนดแล้ว ยังได้รดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับสาธุชนที่มาเข้าร่วมพิธี จากนั้นได้มอบทรายและดอกไม้ห้าชนิด นำไปโปรยลงบนที่ดินที่ต้องการจะขายต่อไปสำหรับพิธีปลุกเสกโฉนดที่ดินจัดขึ้นเดือนละหนึ่งครั้ง ในวันเสาร์ที่มีฤกษ์ดี ก่อนหน้านั้น วัดเขาไม้แดงตกเป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วโลก เมื่อสื่อมวลชนได้ทำการเผยแพร่ข่าวว่ามีนักธุรกิจชาวบรูไนได้นำโฉนดที่ดินเป็นบ่อน้ำมันมาให้กับหลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดงปลุกเสก จนสามารถขายที่ดินผืนนั้นได้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่น ล้านบาท รวมทั้งนักธุรกิจชาวไทย และล่าสุดคุณยายพินทองเบญจวิราชอายุ แปดสิบเก้า ปี ได้ขายที่ดินไป หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท หลังมาทำพิธีเพียง สาม วัน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นได้ติดป้ายขายมากว่า สามสิบ ปี แต่มีคนมาถามเท่านั้น แต่ไม่มีคนซื้อ และมีอีกหลายสิบคนด้วย จึงมีสาธุชนจำนวนมาก เดินทางนำโฉนดมาให้หลวงพ่อสง่าเข้าพิธีปลุกเสก โดยหวังว่าจะกลับไปบ้านแล้ว จะสามารถขายที่ดินแปลงที่นำมาปลุกเสกเจิมโฉนดได้ในวันนี้ News ยี่สิบสี่ นุราทิพย์ศรีรายงาน